โอเคครับ เราก็กลับมาอยู่กับ DMC Part ที่ 19 แล้วนะครับ โอ้โห ใครเดินมาหาดันเต้ครับ อันนะ part นี้เราก็ได้สู้กับคนนี้แล้วนะครับ
Why did you kill my child?
ทำไมนายต้องฆ่าลูกชายฉันด้วยฮะ
I will ask you again.
ฉันจะถามแก อีกครั้งนะ
Why did you kill my child?
ทำไมแกต้องฆ่าลูก ของฉันด้วย
Because you killed my mother.
เพราะว่าแกฆ่าแม่ของฉัน
Ah.
อ๋องั้นเป็นการแก้แค้นสินะ
So it was revenge. I see.
เข้าใจแล้ว
It was more than that.
Oh?
โอ้
It was for freedom.
ฉันอยากจะเป็น
Freedom.
เอ้ยฉันอยากจะเป็นอิสระ อิสระงั้นเหรอ
You seem to have all the freedom you need.
โอ้
The freedom to murder my heir.
ดูเหมือนว่า ฉันจะมีอิสระทุกอย่างที่นายต้องการนะ
I'm not talking about my freedom.
ฉันไม่ได้ พูดถึง freedom
I'm talking about mankind's.
ฉัน talking เอ้ยไม่อ่านไม่ทัน
Man.
My mankind What would mankind the freedom do you suppose
And what would mankind do with freedom, do you suppose?
อะไรคือนายสิ่งที่นายหมายถึงความอิสระเหรอฮะ
Because when I arrived, they had it.
เพราะว่าฉันเดินทางมาที่นี่ และฉันก็มีมัน
And what do you think they did with it?
and และ
They fought.
what do you think นายคิดว่าอะไรอยู่กับมันล่ะ
They killed. I brought prosperity. I brought structure.
แม่ช่างแม่แล้วกูไม่แปล แล้ว
What have you brought? Besides violence, war,
สงคราม
death.
หรือความตาย เวอร์จิลครับ
Come on, Dante.
นี่คือยามาโต้ครับ เร็วสิดันเต้
Him pissed.
ทำให้เขาโมโหเร็ว
You know what, Mundus?
นายรู้อะไรไหมเวนัส
You're right.
นายพูดถูก
It wasn't for mankind, it was
มันไม่เป็นสิ่งนั้นเลย
for revenge.
มันก็แค่การแก้แค้น
I gotta tell you,
ฉันอยากจะบอกนาย
killing your child like that,
ฉันฆ่าลูกของนายแบบนั้น
watching it explode into little wet chunks, hearing you scream like one of your little demon bitches?
นายดู อยู่ ฉันได้ยินเสียงร้องของนาย นายแค่ปีศาจตัวน้อย อีเลว โอ้โห โอ้โห แล้วเหมือนพลังทีมึงเปลวมาขนาดนี้เลย มึงไม่น่าเลย โอ้โห
Oh.
โอ้ครับ เริ่มเลือนลางแล้วครับ ว้าว มึงก็นั่งรอตรงนี้เหลือเกิน นั่นไง นั่นไง ปัญหาใหญ่เกินแล้วมึงดันเต้เอ้ย ทุบนั่นแหละ ทำซะเป็นมวยปั้มเลย โอ้โห โชคสแลมลงมาครับ ไม่ใช่ครับ อุ้ยเนี่ย อะฮะ ฉันจะทำให้นายเห็นฉันเมื่อฉันกินเนื้อของแกเอ้ยกินหัวใจของแกนะครับ ไหนวะ อ๋อ
Let's shut this thing down.
Let's shut the thing down อ๋อ ต้องรีบปิดไอ้นี่แล้ว ยามาโต้ของมึงเนี่ยนะ เริ่มคิดถึงภาพอดีตเลยครับ เย้ เริ่มเห็นภาพแม่ตัวเองโดนควักหัวใจแล้วครับ เร็วๆสิวะเวอร์จิลทำไรโย นั่นไง นั่นไง ฮึ ประตูนรก อ้าว เอาแล้ว เอาแล้ว
What have you done?
นายทำอะไรลงไปอ่ะ
Leave my brother alone.
ปล่อยน้องชายของฉันซะ เย้ ถุย มีน้ำลายด้วย โอ้ดูน้ำลายมึงเป็นก้อนกลมมาก โอ้แมะ <laughs> มึง เสือกถุยแม่นอีก
You okay, Dante?
นายโอเคไหมดันเต้
You took your time. You're welcome.
โอ้ นายทำได้ดีมากเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอะไรเรามึงดูโลกสิเนี่ย <laughs> มึงทำอะไรลงไป โอ้ โอ้ พัง พัง กูพัง เอา พัง โอ้ กดแจมเม็ด โอ้ฮัด โอ้ครับ ผู้คนต้องลำบากครับ เพราะมึงเลยครับ นั่นไง ว้าว กูยืนเยี่ยวอยู่ อะไรมันขึ้นมาวะเนี่ย ใหญ่กว่าเดิมอีกครับ มันดัส อะไรนะ สอง ลูกครึ่งสองคนเหรอ
You ready for this? We can kill him now?
ลูกของสปา ร์ ด้าสองคนเนี่ยนะ
Hellgate is shut. Never! Any ideas? You see that eye of his? Yes. His demon child had something like that. We start there. We'll have to get it open.
ฉันคือมอนดัส
You're an asshole!
มึงก็แค่ตูดหมึก
Keep him busy. I'll try and get the eye exposed.
เออโหย โคตร สะใจ
Don't attack him. Just stay alive until I expose his eye.
มึงก็แค่ ตูดหมึก นี่นะ Oh no Oh no Oh no โอเคครับ ไปครับ ในสุดก็ได้เริ่มเดินสักที เว้ย เริ่มเดินกูว่าทางลำบากเลย นี่ไง บินเป็นไอรอนแมน yeah เยื่อ
Dante!
ดันเต้
Do something!
ทำอะไรสักอย่างสิ นี่ไง
Now, Dante!
โอเคดันเต้ตอนนี้แหละ
Get to the eye!
ไปที่ตาของมัน ว่าจะไปอยู่นี่ไง เฮีย เฮีย นี่ไง นี่ไง ดึงแม่งเลย นี่ไง เฮีย ตัวมันแม่งอย่างใหญ่เลย หายเลยพลังดันเต้กู โอ้เชี่ยแล้วเหี้ย พวก โอ้ ว้าว
Good save.
เซตได้เยี่ยมมากเลย
Look,
ดูดิ
he's showing cracks.
เขาจุดนายจุดเขาดู
Dante,
นะ
you see that?
เขา ให้นายเห็นจุดอ่อนแล้ว
Yeah, I see it. He's still in there.
เห็นไหมดันเต้
We need to get in there and kill him.
นายต้อง เข้าไปข้างในนั้น แล้วก็ฆ่ามัน กูอีกแล้วเหรอ
Come on, let's go.
Come on ไปเถอะ แล้วสุดท้ายมึงให้กูดึงไอ้เหี้ย เปิด มึงนี่เปิดง่ายเนาะ กูไม่ต้องดึงไอ้เหี้ย
Why was his body in there?
ทำไมมีตัวตรงนั้นเนี่ย
Mundus is merged with his physical body. That's why he's protecting it. So if we kill his body, we kill Mundus.
ถ้าเราฆ่าร่างกายของมันได้ เราก็ฆ่าไอ้แค่นั้นได้ โอเค พร้อมรับคำท้าครับ เอ้ย อีกที่หนึ่งอ่ะ Where are they go เอ้ย นี่ไง เอาขวานตบทีโอ้ โอ้ น่าเกลียดชะมัด ว้าว
No.
โอ้ ไม่นะเวอร์จิล
Virgil!
ไม่ โอ้ย
What have you done to him?
นายทำอะไรเขาอะฮะ มันไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ไง โอ้ โอ้ ผมต้องไปจริงๆเลยครับนี่ฮะ โอ้ ไม่โดนครับกระจอกมาก อืม หลบสิครับ โอ้เล่นทางนี้ก่อนเลยครับ ทางซ้ายครับ กูฟันไม่โดน <chuckles> อะไรวะ หลบหลบโอ้โห หลบเลย อืม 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 โอ้ เอาทางนี้ก่อนก็ได้วะอยู่ใกล้ดี เออ ค่อยๆลดไปทีละน้อยๆครับเดี๋ยวมันก็ตายครับ คิดอะไรมากมายครับ อืมเออ นี่ นี่ หลบอีกทีนึงครับแบบดิจิตอลเลยครับ ทางซ้ายนี่แหละเอาซ้ายนี่แหละเอาซ้ายก่อนนั่นนั่นนั่น หลบดิจิตอลโอ้โหอย่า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  อย่าทำอย่างนั้นเลย มันไม่ดีโอ้โห อืม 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 ยิง เออเออโอ้ยโอ้โอ้ยล่วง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 อ้าวไม่ล่วง เอ้ย หลบหลบหลบเออเอา มาฟันดีวะก็ฟันดีวะก็ฟันดีวะเออรอก่อนรอก่อนรอก่อนมุมนี้มุมนี้มุมยากมุมยากครับมุมยากครับไม่ได้ นี่ไง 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 เออหลบสิวะเออเอาอีก นี่ไง แหม ถ้ามึงใช้แต่มือซ้ายวะเอ้ยมือขวาวะ จะเก็บมือซ้ายไว้ดิมึงอะ หลบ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 ก่อนหลบก่อนโอ้โห มาเอาถึงก็ขวานจาม เยอะเยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว เออ มา เยอะ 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 กระจอก หลบสิวะเออ มันต้องมาอีกสิวะนี่ อีกชุดเดียวครับถ้าตีไม่แป๊กหรือตีไม่ว่าวครับโดนแน่นอนครับตายครับ หลบสิวะเออ นี่นี่ นี่ตอนนี้แขนมันเหลือเท่ากันแล้วครับเลือดแต่ละข้างครับ โอ้ย เย้ นี่ไง โอ้ไอ้หนู หลบสิวะเออ เอาทางขวาได้พังก่อนก็ได้เอา เออ อ้าว มึงเอาไม้กูดึงทำไมอ่ะ นี่ไง เออ ไอ้เหี้ยมึงตะโกนใส่กูหาพ่อ ลบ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 สิโอ้ยเต็ม ลบก่อนนะไม่รอดไม่พลาดครับไม่พลาด ลบสิวะเออเอาโดนโดนโดน เรียบร้อย เออ เอามาเองครับมึงเอามาเองนะ เงียบ ดึงอีกทีนึงดึงอีกทีนึงดึง โดนนะ เออ ว้า เดี๋ยวเวฟสุดท้ายเลยครับ ฟันแม่งเลย โอ้ นี่ไง อืม โอ้ยโอ้ย อืม เฮ้ยอะไรวะทำไมฟันพวกมึงลดเยอะจังเฮ้ยโอ้ย นี่ไง นี่ไง ต่อย ต่อย ถีบ นี่ไง เรียบร้อยครับฟันไปแล้วครับเออเออ เออเออเออ อ่า อึ๊บ บุ่ม ตายครับโอ้โห เล่นไปก็เริ่มเมื่อยนิ้วไปครับตอนนี้ เจ็บแขนนะครับเวอร์จิลครับทำอะไรเจ็บแขนวะ สงสัยตอนเต้ดึงครับดึงแรงไปหน่อย ไหลหลุด เราทำได้นะ ฉันทำได้ <laughs> แหม นะ อะไรอ่ะ ต้องมองอะไรอ่ะ ตบไหล่ไปทีนึงตบไหล่ด้วยตบไหล่ด้วยโอ้โห เห็นอย่างนี้ก็อบอุ่นนะครับครอบครัวครับ สบายเดนเต้ครับ ไม่มีอะไรต้องกังวล มันเริ่มสับสน เหมือนจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับโค้งสุดท้ายครับ ว้าว What the fuck What the fuck that was funny bro นี่เอง We have awoken. โอเคครับ จบไปครับก่อนโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับ part นี้นะฮะ ก็จบลงแต่ด้วยดีนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด โอ้ แป๊บเดียวเองนะฮะ ไม่นับกับพวกละครอะไรของมันนะครับ ไอเทมไม่ใช้ตายไม่ได้ครับ โอ้ นี่ฮะ เป็นไงฮะ โอ้ ฝีมือทั้งนั้นครับ <laughs> โอเคครับ ก็โอเค เดี๋ยว part ต่อไปน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับซีรีส์นี้นะฮะ แล้วก็จะมีภาคต่อด้วยนะครับ ผมทำแน่นอนครับ DMC ครับ แฟนคลับเกมนี้ครับ โอเคครับ งั้นก็เจอกันคลิปหน้าครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันครับผม
ก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว ก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจ หมดแรงจะก้าวไป ทำอย่างไรเมื่อไรเธออย่างนี้